ขาถ้าลูก มีบุญขอให้ เป็น citizen ของ แฟรงก์เฟิร์ตก็ได้ช่วยลูกด้วยเถอะ และวันนี้โปรดไปเข้าฝันลูกด้วยนะว่าลูกจะต้องทำอย่างไร อย่าให้เสียเงินเยอะอย่าให้คนโกงขอให้มีความสุขบั้นปลายชีวิต เป็นเจ้าของในที่แฟรงก์เฟิร์ต ด้วยเถิด แล้วมาเข้าฝันลูกด้วยสาธุ โอเค เดี๋ยวไปเช็คอินแป๊บหนึ่ง เขายังไม่ได้เรียกอ่ะ ถ่ายด้วยนะ ถ่ายให้ด้วย อืม อืม
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
ระวังเดี๋ยวบัง
นี่ แม่แม่ทากกำลังไป เช็คอินที่บริสตอลบริสตอลนี่อยู่ในแฟรงก์เฟิร์ต ห่างจากสถานีรถไฟประมาณสามร้อยสบายๆวันนี้ เอ่อไม่ต้องเข็นกระเป๋าไกล เป็นโรงแรมที่ใกล้ที่สุดที่ ที่จองไว้ คือจาก รถไฟเมนเลย แต่ที่ปารีสเนี่ย พอไปสุดเครื่องบิน แล้วก็ต่อรถไฟ แล้วก็ห่างจากรถไฟก็ประมาณอีก ประมาณเดียวกันเนี่ยแต่มันหลายต่อ ก็เลย นับว่าที่เนี่ยมันใกล้ที่สุด อยู่ใจกลางเมืองที่สุด
ของแฟรงก์เฟิร์ต
ของแฟรงก์เฟิร์ต
แล้วเราจะไปมิวนิก
เดี๋ยวเราก็จะไป พอเช็คอินแล้วเราก็จะไปที่ สถานีรถไฟไปถามเขาว่า จากจากที่นี่ไปที่มิวนิกเนี่ย อีกนานไหม สมมติถ้าไม่นานปุ๊บเราจะเช่าต่อที่เนี่ยครบจนถึงวันที่ห้าเลย พอวันที่ห้าเราออกปุ๊บเราก็จะนั่งรถ
มันสะดวกมาก
รถไฟ ไปที่ เอ่อ
มิวนิก
airport มิวนิก จะได้ไม่ต้องไปพักมิวนิกเพราะมิวนิกเราเคยไปมาแล้ว แต่มาที่เยอรมันเนี่ยจะต้องมากินขาหมูเยอรมันให้ได้เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยมาติดใจขาหมูเยอรมัน